BEEF BRIEF สรุปเรื่องราวรอบตัวที่น่าสนใจ
ฟังเข้าใจได้ใน 5 นาที
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ถือเป็นตอนที่ 4 ของ BEEF BRIEF แล้วนะครับ EP นี้อยู่กับผมเช่นเดิมเลยครับ มิวยศธรเป็น host ของ Podcast รายการนี้ครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกันนะครับที่เกี่ยวข้องกับการตกแต่งบัญชีให้ยอดกำไรมันดีเกินจริงครับ มาเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกกันก่อนเลยนะฮะ ถ้าพูดถึงธุรกิจกาแฟที่ได้รับความนิยม และก็มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของโลกเนี่ย หลายคนก็คงต้องตอบว่า Starbucks ใช่ไหมครับ แน่นอนว่าธุรกิจกาแฟเจ้าอื่นๆเนี่ยก็ต้องอยากล้มยักษ์เจ้านี้ไปให้ได้ และก็มีแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เคยออกมาประกาศว่าอยากจะเอาชนะ Starbucks ให้ได้ นั่นก็คือ Luckin Coffee ครับ แต่สิ่งที่ผมจะมาพูดวันนี้ฮะไม่ใช่เรื่องราวว่าเขามีวิธีการเอาชนะยังไง แต่มันเป็นเรื่องพิษภัยที่เกิดขึ้นภายในองค์กรของเขา นั่นก็คือการทุจริตตกแต่งบัญชีของ Luckin Coffee ครับ Luckin Coffee นะครับก่อตั้งขึ้นในเดือนตุลาคมปี 2017 โดยนักธุรกิจหญิงในประเทศจีนคนหนึ่งครับ เล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าประเทศที่มีจำนวนสาขามากที่สุดในโลกของ Starbucks เนี่ยอันดับ 1 ก็คือสหรัฐครับ อันดับ 2 ก็คือจีนครับ ความเจ๋งของ Luckin Coffee ครับคือเปิดมาได้แค่ 2 ปีกว่าๆ ก็มีจำนวนสาขาแซงหน้า Starbucks ไปเป็นที่เรียบร้อย โดยสามารถเปิดไปได้ทั้งหมด 4,500 สาขาในช่วงสิ้นปี 2019 นะครับ ตัวเร่งที่ทำให้ Luckin Coffee เนี่ยประสบความสำเร็จในจีนก็คือการทำธุรกิจที่อิงกับเทรนด์ cashless society โดยที่ร้านของเขานะครับไม่รับเงินสด แต่เป็นการจ่ายผ่านแอปพลิเคชันเฉพาะของทางร้านครับ คนซื้อสามารถสั่งกาแฟในแอป แล้วก็เลือกได้ว่าจะไปรับเองที่ร้าน หรือว่าจะให้มาส่งที่บ้านนะครับ ในช่วงต้นปี 2018 ครับ มีสัดส่วนการสั่งให้ไปส่งที่บ้านเนี่ยมากถึง 60% นะครับ แต่ว่าในปี 2020 เนี่ยพบว่ารายได้ส่วนนี้เนี่ยน้อยลงนะครับ คิดเป็นสัดส่วนแค่ 12.8% นั่นหมายความว่าคนสั่งผ่านแอป แล้วก็ไปรับเองที่ร้านมากกว่านะครับ แต่ว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลก่อนในการแพร่ระบาดในช่วงโควิด -19 นะครับ ซึ่งณตอนนี้อาจจะมีตัวเลขที่ปรับเปลี่ยนไปแล้วก็ได้นะครับ Luckin Coffee ครับเข้าจดทะเบียนในตลาด NASDAQ ของอเมริกา ในวันที่ 17 พฤษภาคม 2019 นะครับ โดยที่ราคา IPO อยู่ที่ 17 เหรียญต่อหุ้นครับ จุดเริ่มต้นของการทุจริตครั้งนี้นะครับ ก็เริ่มต้นจากการตรวจสอบภายในองค์กร แล้วก็พบว่าประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการหรือว่า COO ที่ชื่อว่าเจียนลิวนะครับ กับทีมงานเนี่ยร่วมกันตกแต่งตัวเลขทางบัญชีในไตรมาสที่ 2-4 ในปี 2019 ที่ผ่านมาครับทำให้ยอดขายเนี่ยมันดูดีเกินความเป็นจริงไปถึง 2,200 ล้านหยวนนะครับหรือประมาณ 10,000 ล้านบาท ซึ่งตัวเลขตรงนี้นะครับถือว่าสูงมากเลยนะครับเพราะว่ามันคิดเป็นสัดส่วนของยอดขายกว่า 40% ของปี 2019 ที่ผ่านมาครับ เมื่อเรื่องนี้เปิดเผยออกมานะครับทาง Luckin Coffee เนี่ยก็ได้สั่งพักงานเจียนลิวและก็พนักงานที่เกี่ยวข้องพร้อมกับดำเนินคดีทางกฎหมายนะครับซึ่งเจียนลิวคนนี้เนี่ยเป็น COO มาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2018 นะครับตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีการประกาศยอดขายในปี 2019 ออกมาอย่างเป็นทางการนะครับแต่คาดการณ์กันว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 732 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 23,400 ล้านบาทนะครับ ซึ่งถ้าเป็นไปตามนี้จริงๆเนี่ยก็หมายความว่าปี 2019 เนี่ยมีการตกแต่งตัวเลขทางบัญชีให้หรูหรากว่าความเป็นจริง ถึงเกือบครึ่งหนึ่งของยอดขายทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อเรื่องนี้มีการเผยแพร่ออกไปนะครับ ราคาหุ้น LK ก็ตกฮวบๆเลยนะฮะ ในวันที่ 1 เมษายนเนี่ยปิดตลาดอยู่ที่ 26.2 เหรียญนะครับ แต่เช้าวันที่2เนี่ยเปิดตลาดขึ้นมาอยู่ที่ 4.91 เหรียญ พูดง่ายว่าปรับตัวลดลงไปกว่า 81.3% ในชั่วข้ามคืนเลยนะครับ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นครับ สมมุติว่าวันที่ 1 เมษายนเนี่ยเราลงทุนในหุ้นไป 1 ล้านบาท ตื่นขึ้นมาเช้าวันที่ 2 ครับ เราจะเหลือเงินอยู่แค่ 187,000 บาทเท่านั้นครับ อื้อฉาวแบบนี้ครั้งนี้ไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินบริษัท Enron กันในช่วงต้นศตวรรษที่ 21 ที่ผ่านมากันใช่ไหมครับ นี่ก็คือเป็นเรื่องที่ 2 ที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ กรณีของบริษัท Enron นะครับเป็นเรื่องอื้อฉาวมากในตอนนั้นนะครับ ในปี 2001 เนี่ยรายได้ของ Enron มากที่สุดติดอันดับ 6 ในบริษัทใหญ่ที่สุดของโลกนะครับ โดยที่ Enron เนี่ยก่อตั้งเมื่อปี 1985 แล้วก็สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้น 750% ในช่วงปี 1996 ถึงปี 2000 ครับ โดยมียอดขายถึงกว่า 3 ล้านล้านบาทในปี 2000 นะ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเติบโตถึงปีละ 65% นะครับ เมื่อเทียบตัวเลขเฉลี่ยของอุตสาหกรรมที่โตแค่เพียง 2-3% ต่อปีเท่านั้น ถือได้ว่า Enron เนี่ยเป็นบริษัทที่ฮอตมากๆในช่วงเวลานั้นนะครับ ถึงขนาดที่ว่านิตยสารอย่าง Fortune เนี่ยยังเคยมอบรางวัลบริษัทที่มีนวัตกรรมสูงสุด 6 ปีซ้อนให้กับ Enron ด้วยนะครับ ทีนี้ปัญหาของ Enron เกิดจากตรงไหนรู้ไหมฮะ อธิบายก่อนครับว่า Enron เนี่ยเป็นแค่คนกลางในการทำธุรกิจนะครับ เหมือนซื้อของจาก A แล้วก็นำไปขายต่อที่ B ซึ่งรายได้ที่เกิดขึ้นจริงก็ควรคิดจากส่วนต่างที่กำไรเท่านั้นถูกไหมครับ แต่สิ่งที่ Enron ทำครับ กลับคิดรายได้ทั้งหมดที่ได้รับจากการขายให้ B เป็นรายรับทั้งหมดของเขาไปครับ พอเรื่องนี้แดงขึ้นเนี่ย Enron ก็ล้มละลายไปตามระเบียบ พนักงานบริษัทก็ตกงานนับหมื่นคน แต่ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ นอกจากพาตัวเองล้มละลายไปแล้วเนี่ยยังพาคนอื่นซวยไปด้วย และก็บริษัทที่โดนลูกหลงนั่นก็คือ บริษัทตรวจสอบบัญชีที่ชื่อว่า Arthur Andersen เมื่อ 20 ปีก่อนหน้านี้ครับบริษัทนี้ถือว่าเป็น Big Five ของบริษัทตรวจสอบบัญชีเลยนะครับ ซึ่งคดี Enron เนี่ยแหละฮะทำให้ทุกวันนี้จาก Big Five เนี่ยเหลือเพียงแค่ Big 4 เท่านั้น เพราะว่าArthur Andersen เนี่ยถูกเพิกถอนใบอนุญาตไป ในตอนนั้นเนี่ยจากราคาหุ้น Enron สูงสุดอยู่ที่ 90.75 เหรียญกลายเป็น 0.61 เหรียญในวันสุดท้ายของการซื้อขายครับ หรือพูดง่ายๆว่าเราลงทุนในหุ้นนี้เนี่ย1ล้านบาทที่ราคาสูงสุดนะฮะเงินจะเหลืออยู่ไม่ถึง 70,000 บาทในวันสุดท้ายที่มีการซื้อขายนั่นเองครับ มาถึงเรื่องที่3นะครับเรื่องอื้อฉาวจากการตกแต่งบัญชีอีกเรื่องนึงเนี่ยเป็นของบริษัท Worldcom ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันเลยนะครับ Worldcom เนี่ยเป็นบริษัทสื่อสารยักษ์ใหญ่ที่มีการถูกตรวจสอบเช่นเดียวกันว่าต้นทุนของบริษัทนั้นเนี่ยสูงกว่าที่แสดงในบัญชีนะครับโดยมีการซ่อนต้นทุนก้อนใหญ่บางส่วนเอาไว้ในหัวข้อสินทรัพย์ ซึ่งเป็นการลงทุนในระยะยาวของบริษัทแทนนะครับ เมื่อซ่อนต้นทุนก้อนโตไปเนี่ยทำให้กำไรเนี่ยออกมาสวยงามนะครับสุดท้ายพอเรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกไปบริษัทก็ต้องล้มละลายไปตามระเบียบครับพนักงานกว่า 20,000 คนก็ต้องตกงาน และผู้ที่เกี่ยวข้องก็ต้องถูกจำคุกไปตามระเบียบนั่นเองนะครับ สิ่งที่เราเรียนรู้จากเรื่องราวเหล่านี้นั่นก็คือเวลาที่เราเลือกลงทุนในบริษัทไหนนะครับก็อย่าลืมอ่านงบการเงิน และก็รายงานต่างๆของบริษัทนั้นๆให้เป็นอย่างดีก่อนนะครับแม้ว่าเราคิดว่าบริษัทดังกล่าวเนี่ยจะมีความน่าเชื่อถือยังไงก็ตาม ในบางครั้งเราก็อย่าเพิ่งปักใจเชื่อ เราควรเข้าไปตรวจสอบให้ละเอียดด้วยตัวเองก่อน การลงทุนในแต่ละครั้งนะครับคงไม่ใช่แค่หลัก10หลักร้อยบาทเลยขึ้นชื่อว่าเป็นเงินของเราแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะดูแลเงินของเราให้ดี เพราะว่าถ้าเกิดความผิดพลาดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราอาจจะถูกเปลี่ยนฐานะได้แบบไม่ตั้งใจเหมือนเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นั่นเองครับสำหรับ EP หน้าจะมีการสรุปเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรให้ฟังกันอีก อย่าลืมติดตามกันได้ใน BEEF BRIEF ในช่อง Money Buffalo Podcast ช่องนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ